สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ คลิปนี้เราอยู่ใน Tarot Class Special อี พี ที่ สี่ ค่ะ เปิ้ลทำ Tarot Class เนี่ยที่สอนในการอ่านไพ่ทาโร่เบื้องต้นให้กับทุกคนใน YouTube เนอะมาใครติดตามมาก็คงจะเห็นหลายหลายหลายคลิปละ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้อาจจะยังไม่รู้จัก สนใจในการเรียนไพ่ทาโร่สามารถไปดูได้ เปิ้ลทำ Tarot Class เนี่ยทั้งหมด เจ็ด เจ็ด อี พี คือมีทั้งความหมายการวางไพ่เทคนิคต่างๆ พอสมควร แล้วก็มีคนติดตามเยอะหรือว่าชอบพอสมควรเนาะ เปิ้ลก็เลยปีนี้ค่ะ เปิ้ลก็เลยมาทำ Tarot Class Special เพิ่มให้ ซึ่งผ่านไปแล้ว สาม อี พี เนาะ จะเป็น ทริคหรือว่า tips เล็กๆน้อยๆที่สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ หรือว่าคนที่สนใจในไพ่ทาโร่มีความสงสัยอะไรเงี้ย เปิ้ลก็จะมาตอบคำถามให้ ซึ่งผ่านไปแล้ว สาม อี พี เนาะ ใครยังไม่ดูก็สามารถตามไปดูได้ เผื่อว่าจะเขาเรียกตอบคำถามที่เรามีข้อสงสัย หรือว่าช่วยให้เราเหมือนแบบสนุกกับการอ่านไพ่มากขึ้น คลายความสงสัยมากขึ้น เปิ้ลก็ยินดีมาก แล้วถ้าเกิดใครมีคำถามเนาะ อะไรที่สนสนใจหรือว่าสงสัยอีกจะถามก็สามารถทิ้งไว้ได้แต่ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลคือความคิดเห็นส่วนตัวของเปิ้ล แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณเช่นเดียวกับวันนี้ค่ะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่คนถามเยอะมาก จนเปิ้ลรู้สึกว่าเออถึงเวลาแล้วล่ะที่ฉันจะต้องมาทำหรือต้องมาออก อี พี หนึ่งสำหรับอันนี้เนาะ คิดว่าทุกคนน่าจะแบบอยากรู้นะ เพราะว่าหลายๆคนมาทิ้งคอมเมนต์ที่ใต้คลิปในการสอนของเปิ้ลเยอะเหมือนกันว่าเราสามารถดูดวงได้ให้ตัวเองได้จริงเหรออ่า เพราะว่าในคลิปอะเปิ้ลก็จะมีพูดค่ะว่าเออเปิ้ลก็แนะนำว่าให้ดูดวงให้ตัวเองนะนู่นนี่นั่น ก็จะมีหลายคนมากเลยค่ะ ที่อาจจะได้ยินมาจากหลายที่หลายอาจารย์เนาะว่าเราดูดวงให้ตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีคำถามอย่างเงี้ยเยอะว่าเราดูดวงให้ตัวเองได้เหรอคะ เพราะว่าเคยได้ยินมาว่าดูไม่ได้อะไรก็ตามเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เปิ้ลจะมาตอบคำถามนี้ให้เคลียร์ใจแต่ว่าเป็นความคิดเห็นของเปิ้ลเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ลองฟังดูค่ะว่าถ้าเกิดว่าวิธีการของเปิ้ลหรือว่า แนวคิดของเปิ้ลเนาะ เรารู้สึกถูกจริต สามารถเอาแนวทางไปปรับใช้ได้เลยนะ เปิ้ลยินดีมากนะ ให้เป็นวิทยาทานได้เลย ไม่ได้ซีเรียส แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยรู้สึกว่าไม่อินกับสิ่งที่เปิ้ลพูด หรือว่าเรารู้สึกว่าเออมันขัดแย้งกับตัวคุณเนาะ หมายถึงคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะ ก็ปล่อยวางไว้เนาะ ถ้าเกิดเรามีอาจารย์ท่านอื่นหรือเราไปเรียนกับคนอื่น แล้วเราอินมากกว่า หรือเราเข้าใจมากกว่า สามารถยึดแนวทางนั้นได้เลย เปิ้ลก็คิดว่าไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะ แค่ว่าใครรู้สึกว่ามันถูกจริตแบบไหน หรือว่าเป็นเหตุเป็นผลในเรื่องไหน เราสามารถนำแนวทางนั้นไปใช้กับตัวเองเนาะ เพราะแต่ละคนน่ะก็จะมีแนวทางแตกต่างกันไป นะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาตอบคำถามค่ะ ซึ่งพอฟังแบบนี้แล้วทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่าในแนวทางของเปิ้ลเนี่ยคือสามารถดูไพ่ให้ตัวเองได้ แต่อ่ะเราจะมาอธิบายขยายความมากขึ้นนะว่ามันคืออะไร เพราะตอนที่เราสอนความหมายไพ่ปกติอะเปิ้ลก็แค่บอกเออก็ดูดวงให้ตัวเองด้วยเป็นการฝึกอะไรอย่างนี้เฉยๆใช่ไหมแต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้ว่าทำไมเปิ้ลถึงบอกว่าให้ทำแบบนั้นได้เป็นเพราะอะไรนะ เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ อ่ะมาค่ะเข้าเรื่องเราสามารถดูดวงให้ตัวเองได้จริงๆหรออ่ะมันต้องบอกงี้มันมีข้อแม้คนที่เขาอาจจะบอกว่าไม่สามารถดูดวงให้กับตัวเองได้เนาะเอ่อเปิ้ลคิดว่าหลายๆคนอ่ะอันนี้คือจากความเข้าใจของเปิ้ลนะที่เขาบอกว่าดูไม่ได้เป็นเพราะว่าหนึ่ง หลักๆเลยคือเอ่ออาจจะรู้สึกว่ามันมีอคติมันไม่แม่นยำมันไม่สามารถดูได้เราต้องดูให้คนอื่นเท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะมี bias bias ก็คืออคติที่มีกันต่อตัวเองเนาะซึ่งถามว่าจริงไหมจริงนะแต่ว่าเปิ้ลไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคในการที่จะดูตัวเองขนาดนั้นความหมายของเปิ้ลหมายความว่าเราอาจจะไม่สามารถดูตัวเองได้แม่นยำเท่ากับที่เราดูให้กับคนอื่นเพราะว่าการที่เราดูดวงให้คนอื่นอ่ะคือเราอ่ะเป็นกลางค่ะใจเราจะไม่ได้แบบอคติเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับเขาถูกปะเขาทุกข์มาเราไม่ได้เราไม่ได้อินด้วยเราไม่ได้เศร้าด้วยเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเขาด้วยอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะใจว่างจิตว่างมีสมาธิในการเปิดไพ่ให้คนอื่นเพราะฉะนั้นการที่เราเปิดไพ่ให้คนอื่นมันมีความแม่นยำมากกว่าดูให้กับตัวเองเพราะว่าต้องอยู่ที่ว่าเรามีสภาพจิตแข็งแรงแค่ไหนนะคือถ้าเกิดว่าเราเป็นคนฟุ้งเป็นคนจิตตกง่ายเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิไม่ได้ฝึกปัญญาอะไรเยอะหรือไม่ได้ฝึกสมาธิเยอะเวลาเราเปิดให้ตัวเองในขณะที่เรามีปัญหาการที่เรามาเปิดให้ตัวเองอ่ะส่วนใหญ่คือเรามักจะเปิดดูตอนที่เรามีปัญหาถูกไหม เราจะอารมณ์ไม่นิ่งเพราะฉะนั้นเราเปิดแล้วเราก็จะเข้าข้างตัวเองเพราะไพ่มันดีเฮ้ยเราหลอกตัวเองหรือเปล่าพอเราเปิดแล้วมันไม่ดีไม่หรอกมันต้องไม่แย่ขนาดนั้นนึกออกปะคือเราก็จะมีความเหมือนแบบเฮ้ยไม่เชื่อแล้วไพ่มันก็จะย้อนแย้งสับสนกันเพราะว่าสมาธิในการเปิดเพราะจากทริคที่เปิ้ลเคยบอกอยู่แล้วว่าเวลาเราจะเปิดไพ่ไม่ว่าจะให้ใครก็ตามถ้าจิตไม่นิ่งคำถามไม่ชัด คุณจะดูไม่แม่นซึ่งในเวลาที่คุณจิตไม่นิ่งด้วยตัวคุณเองคุณก็ไม่มีทางดูแม่นถูกปะเพราะฉะนั้นหลายๆหมอเขาก็เลยบอกว่าเออคุณไม่สามารถดูดวงให้ตัวเองได้นะมันเป็นการจบตรงนั้นเลยไงนึกออกไหมก็คือง่ายคุณไม่ต้องดูให้ตัวเองจบมันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่าแม่นหรือไม่แม่น แต่สิ่งที่เปิ้ลแนะนำว่าให้คุณฝึกเพื่อดูตัวเองนั้นก็คือคุณอาจจะไม่ได้สามารถดูตัวเองได้แม่นยำณตอนนั้นอย่างเช่นว่าคุณดูปัจจุบันคุณอยากรู้ว่าในสามเดือนข้างหน้าแฟนเก่าคุณจะกลับมาไหมคุณดูให้ตัวเอง คุณจิตคุณอะไม่นิ่งเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่แม่น แต่ว่าการที่ให้เปิ้ลที่เปิ้ลให้คุณฝึกอะไม่ให้คุณถามคำถามในตอนที่คุณมีปัญหานึกออกปะให้คุณถามตอนที่คุณเป็นภาวะปกติเช่นว่าเอ้ยอนาคตหนึ่งเดือนข้างหน้าหรือว่าอ่ะพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณเป็นการดูระยะสั้นซึ่งไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นว่าอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะว่าโอเคเราเปิดไพ่ประจำวันอย่างเงี้ยว่าโอเควันนี้ตอนเช้าเราเปิดไพ่หนึ่งใบหรือสามใบเนาะว่าเป็นเช้าของวันเย็นหรือว่าสถานการณ์โดยรวมเนี่ยของวันเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างเปิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บสามใบคุณถ่ายรูปไว้ ไม่ได้แปลว่าให้คุณทายนะว่ามันคืออะไรคุณอาจจะเห็นคร่าวๆแล้วว่าเฮ้ยไพ่มันดีหรือไพ่มันไม่ดีแต่ถ่ายเก็บไว้เฉยๆเสร็จแล้วพอผ่านไป พอระยะเวลาผ่านไปคุณกลับมาดูย้อนคุณจะได้ความหมายจากไพ่ใบนั้นมากขึ้นนี่คือวิธีฝึกสำหรับคนที่อยากจะเรียนและรู้ความหมายของไพ่ให้มันลึกมากขึ้นเพราะมีหลายคนมาถามว่าเฮ้ยทำไมไพ่มันมีแค่เจ็ดสิบแปดใบทำไมเราถึงได้ตีความแบบได้เวอร์วังหรือว่าละเอียดหรือว่าทำไมมันยิบได้ขนาดนี้มันดูได้ขนาดนั้นเลยจริงๆหรอก็ต้องบอกค่ะว่าจริงนะแต่ว่ามันอยู่ที่การฝึกฝนการที่เปิ้ลให้ดูตัวเองคือเป็นการฝึกฝนเพื่อให้เรารู้ความหมายของไพ่แต่ละใบมากขึ้นอันนี้กรณีที่เราต้องการที่จะอ่านไพ่ได้ละเอียดและเป็นนะแต่ว่าไม่ได้เป็นการวัตถุประสงค์คือไม่ได้เพื่อการดูดวงอนาคตนึกออกปะคือการดูอนาคตอะถ้าคุณมี bias คุณดูไม่แม่นอยู่แล้วถ้าดูให้ตัวเองถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่สามารถเห็นอนาคตได้แม่นยำแต่ถามว่าดูแล้วมันมีความถูกต้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมเปิ้ลก็ยังมั่นใจนะว่ามันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะถูกต้องแต่ไอการที่เปิ้ลให้ดูตัวเองมันเป็นการดูเพื่อที่เราจะรู้ความหมายคือเหมือนให้เวลาผ่านไปจนมันกลายเป็นอดีตแล้วอ่ะเรากลับมาย้อนดูว่าเอ้ยไอสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะไพ่แต่ละใบมันแปลว่าอะไรเหมือนที่เปิ้ลเคยพูดตอนที่เปิ้ลดูอ่าอธิบายความหมายไพ่เนอะว่าไพ่ The Tower มันแปลว่าอะไรกระทันหันถูกปะแปลว่าอาจจะมีของเสียมีอุบัติเหตุมีอะไรก็ได้กระทันหันเกิดขึ้นมันจะเป็นเกิดการเกิดขึ้นในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ได้ แต่ของเปิ้ลเองที่เปิ้ลเจอคือมีปลวกขึ้นคอนโดคือตอนนั้นอะเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรนึกออกไหมจนกระทั่งเวลาผ่านไปแล้วเรากลับมาดูไพ่ที่เราเปิดไว้ว่าอ๋อ Tower เนี้ยมันคือบ้านเราต้องซ่อมเพราะว่าเราปลวกขึ้นนึกออกไหมซึ่งมันจะทำให้คุณรู้ความหมายที่ลึกขึ้นถูกไหมถ้าคุณไม่ดูให้ตัวเองถามว่าคุณจะรู้ความหมายในเชิงแบบละเอียดละเอียดละเอียดหรือเปล่าไม่คุณก็จะจำแค่ keyword ถูกไหมว่า keyword มันคืออะไรแต่ว่าเราจะไม่ได้เจอความหมายที่มันเป็นในเชิงแบบละเอียดหรือว่าลงลึกกว่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เปิ้ลแนะนำว่าให้คุณดูดวงตัวเองไม่ได้แปลว่าเพื่อความแม่นยำนะแต่เพื่อให้คุณรู้ความหมายมากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการฝึกอ่านความหมายไพ่อันนี้เปิ้ลคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ทุกคนเนอะแต่ถามว่าถ้าในมุมมองของเปิ้ลสามารถดูตัวเองได้ไหมดูได้แต่ถามว่าแม่นยำไหม ห้าสิบ ห้าสิบ ขึ้นอยู่กับสติสมาธิของคุณนะตอนนั้นหรือว่าปัญหาของคุณถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณต้องการดูเป็นแนวทาง guideline ชีวิตขำๆเปิดไว้ถ่ายรูปไว้แม่นแต่ถ้าเกิดคุณแบบเฮ้ยมีปัญหามากเลยตายแล้วตอนนี้อกหักรักคุดหรือว่าฟุ้งซ่านตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินอะไรก็ตามจิตไม่นิ่งอ่ะมันจะทำให้คุณดูได้ไม่แม่นยำเท่ากับ การที่เราดูให้คนอื่นเนาะแต่ถ้าอย่างที่บอกนะในทางกลับกันถ้าจิตคุณไม่นิ่งคุณไม่มีสมาธิคุณไปดูให้คนอื่นอ่ะจริงๆบางทีมันฟุ้งอ่ะคุณก็ไม่สามารถแปลไพ่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นหมอดูหลายๆคนก็คือควรจะต้องมีสมาธินะหรือว่าคุณจะดูให้ตัวเองคุณก็ควรจะมีสมาธิก่อนด้วยแต่ถ้าเกิดหลายๆคนสงสัยนะว่าการที่เขาบอกว่าไม่ให้ดูให้ตัวเองคือดูไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าดวงปิดไม่สามารถดูได้เลยหรืออะไรใดๆเนี่ยอันนี้เปิ้ลไม่เชื่อนะอันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวของเปิ้ลนะอย่างที่บอกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเปิ้ลคิดว่าการที่เขาไม่ให้ดูเป็นเพราะว่าเรามีอคติกับตัวเองมันเลยจะดูไม่แม่นเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องดู แต่เปิ้ลก็ไม่ได้มองว่าเราไม่ได้ดูเพื่อการทำนายทายทักหรือว่า forecast ก็แล้วกัน แต่ว่าเราดูตัวเองเพื่อให้เราสามารถย้อนกลับมาดูและเก็บความหมายของไพ่แต่ละใบได้มากขึ้น เป็นการฝึกให้กับตัวเอง แล้วเราก็จะเป็นหมอดูที่สามารถดูให้คนอื่นได้แม่นยำมากขึ้นค่ะ หวังว่าวันนี้นะเราจะแบบตอบคำถามเนอะ ใครมีคำถามอะไรอยากรู้อีก อยากให้เปิ้ลมาตอบคำถามก็สามารถทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย